สวัสดีครับ ครับวันนี้พบกับผมนะครับสาโรจน์นะครับจะมารีวิวสินค้าเกี่ยวกับ ที่ไปประมูลมาของสินค้าของchilindo นะครับผมเว็บไซต์ที่ทุกคนเข้าไปปิดและเข้าไปตั้งราคาประมูลมากันนะครับผมวันนี้สินค้าที่จะมานำรีวิวนะครับก็คือ นี่ครับ เครื่อง พ่นหมอกในอากาศนะครับซึ่งตัวนี้ หลายๆคนก็ประมูลแข่งมาถามว่าดีไหมก็เรามาลงชมวิดีโอนี้นะครับว่า ในนี้มีอะไรบ้างแล้วสินค้าดีไม่ดียังไงนะครับ ครับเปิดกล่องมานะครับสิ่งที่เจอก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะครับผมก็คือกลมๆเรียบๆดูดีนะครับซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือเป็นพลาสติกนะครับและตรงนี้เป็นลักษณะของอะคริลิกใสนะครับเพื่อที่ให้แสงออกและตรงด้านนี้ก็จะเป็นรูที่สำหรับ ชาร์จ ชาร์จ ไฟที่เราต่อไว้ห้า ห้าวัตต์นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดอีกหนึ่งเพื่อจะดับแสงไฟนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง ก็คือ สายไฟกับสายชาร์จอันนี้เสียบช่อง ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็เสียบช่องที่ชาร์จนะครับผมแล้วก็ในนี้ก็จะมีคู่มือ คู่มือที่จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ มีอะไรบ้าง นะครับอย่าเพิ่งกดหนีกดไปไหนนะครับควรจะอ่านคู่มือแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ว่า เป็นยังไงบ้างถ้าไม่เข้าใจดูจากตรงนี้นะครับจะมีความรู้มากว่าเพราะผม ได้ลองใช้แล้วก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับผม นี่ครับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่บรรจุน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวซีลักษณะเป็นพลาสติก ใสๆเนี่ยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ แรงดันหรืออากาศที่ตรงนี้ที่มันผลักเป็นตัวอากาศออกมานะครับ ก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ นะครับตัวนี้ตัวสินค้าก็จะเป็นตัวที่เครื่องพ่นทำความร้อนนะครับผมก็จะมีปุ่มมีสวิตช์ต่างๆแล้วก็จะมี ตัวที่จุ่มลงไปในน้ำนะครับถามว่า ดีไหมดีครับผมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศที่เรานั่งหรือว่าในห้องที่อับๆเนี่ยใช้ได้ผลเลยครับเรามาลองดูกันครับว่าจะเป็นไงครับผม นี่ครับขั้นแรกก็เสียบสวิตช์ ตรงนี้ก่อนเลยฟึบนี่ครับผมแล้วหลังจากนั้นนี่ครับสายไฟตรงนี้นะครับเราก็ไปเสียบช่องหัวชาร์จหรือว่าพอร์ต ยู เอส บี นะครับผม หลังจากเสียบแล้วนะครับผมก็มาดูตรงนี้ครับกดปุ่มสวิตช์ปุ๊บนี่ครับนี่มาแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับ มี ลักษณะของพ่นออกไปน้ำมาแล้วแสงสีฟ้าตัวนี้ก็คือทำให้ดูสบายตานะครับไม่ว่าจะปิดไฟเรื่องต่างเนี่ยก็รู้สึกว่าจะให้เรานอนสบายต่างๆนะครับผมบริเวณที่ไอที่มันพ่นตรงนี้ก็กินบริเวณที่เรานั่งนะครับผม บางคนใส่น้ำบางคนอาจจะเทหัวน้ำหอมใส่ไปหน่อยเพื่อให้ มีกลิ่นหอมแล้วก็อีกอย่างนะครับอันนี้ดีเด็ดมากที่สุดเลยคือไล่ยุงได้ครับผมก็เอาไปตั้งหน้าพัดลมนะครับแล้วก็ใส่กลิ่นน้ำหอมที่เราทาตัวเองเนี่ยครับไปหน่อยนึงแล้วก็ เปิดฟันพัดลมมันดูดออกมาเนี่ยกระจายไปทั่วนะโอ้โห ยุงได้หนีบินหนีไปนะครับผมได้ผลจริงๆนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นๆครับตัวนี้นะครับ ทุกคนบางคนเติมน้ำเสร็จอาจจะเติมล้นไปหรือว่ายังไงต้องเติมให้พอดีเพราะเดี๋ยวเครื่องมันจะช็อตนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับ ห้ามใส่อะไรที่มันผสมน้ำมันนะครับสาเหตุตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าคุณใส่ลักษณะที่เป็นสารระเหยที่มีไอ้น้ำมันนะครับความร้อนที่อยู่ตรงนี้ มันจะไปโดนตัวเครื่องและทำให้เครื่องเกิดการ ละลายอะไรสักอย่างเนี่ยผมเจอมาแล้วนะครับผมพอละลายปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมดูครับมันจะเป็นไฟฝอยนะครับผมซึ่งมันจะแตกบานแล้วทำให้แห้งแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะพ่นฟันได้เพราะมันตัน พอมันตันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อตรงนี้มาเปลี่ยนได้ ก็คือสรุปเสียไปโดยปริยายแต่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  อย่าทิ้งนะครับยังมีประโยชน์ต่อนะครับเพราะอะไรไหมครับตัวนี้สั่งปุ๊บเนี่ยหลังจากมันเสียแล้วเนี่ยผมทำยังไงครับผมเอาปิดนี้ก่อนนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น โคมไฟตรงหัวนอนนะครับผมก็คือเสียบเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ กดฟึบอ่าแสงสว่างสีฟ้าซึ่ง เวลานอนตอนกลางคืนเนี่ยแสงไม่แยงตานอนสบายสีฟ้าก็โอเคหาของหัวเตียงเจอนะครับซึ่งพลาสติกหรือต่างๆทนนะครับสินค้าจากchilindoใครคิดว่าบางอย่างอาจจะไม่ดีหรือว่ายังไงก็ต้องลองดูนะครับว่าสินค้าของเขา เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ครับดีใจมากเลยครับที่จะมา รีวิวสินค้าแล้วชิ้นต่อไปก็จะนำมานำเสนอที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับรีวิวมาจากได้มาประมูลมาจากของเว็บchilindoนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดเพื่อความอยู่รอด ช่วยกด subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe เยอะๆนะครับผมเพื่อจะนำเสนอคลิปดีๆให้แก่เพื่อนๆและทุกคนที่สนใจรายละเอียดของสินค้านะครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ